สวัสดีครับนี่ร้านรันอารามนะครับมานี่มากับอีกหนึ่งบิ๊กไบค์นะครับสีดำด้านเลยสวยเลยนะครับรุ่น CB หกห้าศูนย์ F นั่นเองนะครับสี่สูบเลยนะครับนี่ให้ดูท่อนะครับสวยเลยนะเพิ่งออกมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับนี่ทะเบียนยังไม่มีเลยนะครับ ดูครับตาเปิดป้ายเปิดยังอยู่ครบเลยนะครับอันนี้เป็นรถของคุณสุนะครับนี่เท่เลยหนุ่มหล่อเท่เลยนะครับมาออกรถตัวใหม่แล้วก็มาติดสัญญาณกันขโมยกับ Run Alarm นะครับรุ่นท็อปเลยนะครับเป็น two way รุ่นท็อปนะครับใหม่ล่าสุดเลยนะครับอ่ะมาดูว่าป้องกันเขาได้ยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือรถแบบมีเสียงนะครับเวลาใครมาดูรถนะครับมันก็จะร้องแบบนี้ เห็นไหมเตือนเราด้วยนะครับแล้วก็ร้องแบบอย่างเงี้ย เบาๆนะครับเป็นผู้ดีนิดนึงนะครับร้องเตือนก่อนห้าวินาทีว่าอย่ามายุ่งกับรถเราถ้าไม่เชื่อยังโดนต่อเนื่องจะร้องแบบนี้ นะครับเห็นไหมครับคือร้องเตือนดีๆก่อนห้าวิถ้าไม่เชื่อยังโดนต่อเนื่องหลังจากที่ร้องเตือนไปแล้วนะครับมันก็จะร้องยาวแบบนี้ประมาณ ยี่สิบวินาทีนั่นเองแล้วก็จะหยุดลงนะครับแต่ถ้าเผอิญเราไปติดต่อหน่วยงานราชการอย่างนี้ครับมันเสียงดังใช่ไหมครับเราก็สามารถเลือกล็อกในหมวดปิดเสียงได้นะครับจะมีรูปลำโพงแล้วก็มีสแลชขั้นขึ้นมานะครับเวลาใครโดนรถเนี่ยมันก็จะไม่มีเสียงมันจะมีแต่ไฟขึ้นเห็นไหมครับอ่าแต่มันก็มาเตือนเรารีโมทเหมือนเดิมนะครับแต่ที่รถเนี่ยมันจะไม่ไปรบกวนใครเขาละนะครับเพราะว่าเราล็อกแบบโหมดปิดเสียงอยู่นั่นเองนะครับแต่ถามว่าหลายคนยังถามว่าอ้าวพี่ล็อกปิดเสียงอย่างนี้แล้วมันจะปลอดภัยไหมปลอดภัยครับถ้าโดนแทงรูกุญแจเมื่อไหร่มันจะดีดเป็นเสียงให้เองเลยนะครับอ่าเดี๋ยวรบกวนคุณสุช่วยสตาร์ทรถนิดนึงครับอันนี้อยู่ในโหมดปิดเสียงนะครับนี่มันเตือนเราอยู่นะอ่าลองสตาร์ทรถเลยครับ อ่ากดนะครับ โอเคกดปุ่มสองครับติดครับ
สตาร์ทไม่ได้นะครับ
สตาร์ทติดไหมครับ
ไม่ติดครับผม
ไม่ติดนะครับอันนี้กุญแจเราเองหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ยังสตาร์ทไม่ติดเลยกุญแจผีตัวทีต้องกลัวไหมครับ
เออ
ไม่กลัวแล้วนะฮะ
ไม่ต้องกลัวแล้ว
อ่าสบายใจนะครับอันนี้ก็คือโหมดของปิดเสียงโดนแทงลูกกุญแจเมื่อไหร่มันก็จะดีดเป็นเสียงเองเลยนะครับแต่ถ้าเราปลดล็อกแล้วอันนี้ปลดล็อกแล้วนะครับ ปลดล็อกแล้วนะเดี๋ยวผมสตาร์ทดูใหม่ นะ อ่า ถ้าปลดล็อกแล้วก็สตาร์ทปกตินั่นเองนะครับอ่ะโอเคมาอีกหนึ่งฟังก์ชันครับ ในกรณีเมื่อกี้เราสตาร์ทรถนะครับแล้วก็จอดรถถึงที่หมายแล้วจะได้ยินเสียงแบบนี้ครับ มันเป็นการเตือนนะครับว่าอย่าลืมล็อกนะครับล็อกรีโมทด้วยนะครับเพราะว่าลงจากรถบางทีเราลืมนะแต่ถ้าเรายังไม่กดล็อกอีกมันก็จะมาเตือนอย่างนี้ครับที่รีโมททีนึงนะครับว่าอย่าลืมล็อกนะครับแต่มันจะไม่ล็อกนะครับมันเตือนเฉยๆว่าอย่าลืมล็อกเพราะบางทีเราไม่ได้ต้องการล็อกไงครับจอดในบ้านต้องการเช็ดรถล้างรถอย่างนี้ครับเราก็ไม่ต้องกดล็อกแต่ถ้าเราอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยเราก็กดล็อกมันซะแค่นั้นเองนะครับนี่คืออีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันต่อไปนะครับในกรณีสมมุติว่า เราเข้าห้างออกมาหาเราไม่เจอนะครับกดปุ่มสามทีนึง เห็นไหมครับเป็นการค้นหารถนั่นเองนะครับกดสามทีนึงนะครับปิดก็กดสามก็ดับไปนั่นเองนะครับอ่าเป็นการค้นหารถอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับเป็นการเปิดไฟหน้าด้วยรีโมทนะเดี๋ยวผม test ให้ดู เห็นไหมครับอ่าใช้ในยามค่ำคืนครับบางทีเราต้องการเปิดไฟนะครับเข้าบ้านอะไรเงี้ยขันกุญแจเข้าบ้านลำบากเราก็ใช้ฟังก์ชันตัวนี้ได้นะครับสั่งปิดที่รีโมทนะครับอ่าโอเค แล้วก็มีฟังก์ชันต่อไปนะครับ อันนี้ผมล็อกแล้วนะล็อกแบบ มีเสียงดีกว่าโอเค มันจะมีตัวเซ็นเซอร์การจับการเข้าใกล้ตัวรถนะครับเวลาคนเข้าใกล้ตัวรถนี่ผมไม่ได้อยู่โดนรถนะครับนะครับเราจะมีตัวเซ็นเซอร์เข้าใกล้ตรงนี้นะครับ อ่ะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับรถมันร้องแล้วนะครับทั้งที่ผมยังไม่โดนรถเลยนะครับแล้วมันก็จะมาเตือนเราที่รีโมทนั่นเองนะครับเดี๋ยวนะครับเมื่อกี้มันเพิ่งเตือนมันก็เลยหยุดเตือน เดี๋ยวผมขอป้วนเปี้ยนในรถก่อนนะครับอ่านะ นะครับมามาเตือนเราละ จะสังเกตนะครับเมื่อกี้มันจะขึ้นรูปวงเล็บวิ่งนะครับก็คือ ถ้ามันร้องเตือนตรงนี้ก็คือคนโดนรถแต่ถ้ามันวิ่งตรงนี้เป็นรูปวงเล็บนะครับก็คือคนเข้าใกล้ตัวรถนะครับอ่านี่คือเป็นเซ็นเซอร์จับการเข้าใกล้ตัวรถนะครับถ้าลูกค้าบางคนนี้ห่วงรถนะครับไม่อยากจะให้คนเข้ามาโดนรถเราเพราะรถเราราคาไม่ใช่ถูกๆนะครับและบวกของแต่งเข้าไปอีกโอ้โหรถเก๋งดีๆคันหนึ่งนี่เองนะครับเราก็เปิดฟังก์ชันตัวนี้ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ยังสามารถตั้งเปิดตั้งปิดได้ที่รีโมทอ่านะครับไม่จำเป็นจะต้องเปิดก็ได้นะครับสั่งปิดก็ได้ถ้าคนไม่ชอบนะครับมีเฉพาะรุ่นท็อปรุ่นเดียวนะครับโอเค มาอีกหนึ่งฟังก์ชันครับอันนี้เรากรณีเราล็อกรถแล้วนะครับแล้วเราใส่อยู่ในกระเป๋ากางเกงนะครับแล้วบางทีเนี่ยเราหยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็ยัดเข้าไปนะครับไปโดนปุ่มปลดล็อกเข้า อันนี้ปลดล็อกแล้วนะครับแต่เราไม่ได้ตั้งใจครับเพราะว่าเเราเพลินขยับไปโดนบ้างหรือว่ายัดมือถือไปโดนบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ ประมาณสิบแปดวินาทีนะครับกล่องมันฉลาดพอนะครับสิบแปดวินาทีเรายังไม่ทำการสตาร์ทรถนะครับมันจะคิดว่าเราไม่ตั้งใจกดนะครับมันจะกลับมาล็อกให้เองอ่าเดี๋ยวดูนะผมไม่ได้กดเลยเลยนะเดี๋ยวดูนะครับที่รถมันจะล็อกก่อนนะครับแล้วมันก็จะมาเตือนเราที่รีโมท อ่าล็อกแล้วเห็นไหมครับ แล้วมันก็จะมาล็อกเองเห็นไหมอัตโนมัติอ่านี่คืออีกหนึ่งฟังก์ชันนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันพิเศษมอบให้กับลูกค้าเช่นเคยนะครับสำหรับรุ่นท็อปมันจะเป็นรุ่น Advanced นะครับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแต่ขออนุญาตไม่บอกในส่วนของรายละเอียดนะครับอ่าเพราะว่าได้บอกกับเจ้าของไปเรียบร้อยแล้วอ่ะเอามาถามคุณสุกันนิดนึงดีกว่า สวัสดีครับคุณสุครับ
สวัสดีครับ
อ่ารอเลยนะครับคุณสุครับไม่ทราบว่าคุณสุนี่รู้จัก Run Alarm จากช่องทางไหนมาครับ
เอ่อ YouTube ครับ
ดูใน YouTube เลย
ก็ search Google ก่อนเลยว่าเกี่ยวกับสัญญาณกันขโมยบิ๊กไบค์นะครับ ก็จะขึ้นช่อง YouTube
อ่า
ก็จะขึ้นมาหลายหลายคลิปเลย
นะครับก็เข้าไปติดตามชม
ครับผม ใช่ครับ ก็เริ่มดูเลยว่ามีรุ่นไหนบ้าง
อ่า
ติดแล้วทำอะไรได้บ้าง เอ่อคุ้มราคาไหม ครับก็เริ่มดูมา
เริ่มดูมาแล้วจนศึกษามาค่อนข้างเยอะ
ก็
นะครับ ก็เลยมั่นใจ
ครับก็
ก็เลยมาใช้บริการกัน
ใช่ครับผม
อ่าแล้ววันนี้ได้ใช้เองแล้วกับรถลูกรักเลยที่เพิ่งออกมาเลยนี่
ใช่
CB หกห้าศูนย์ F เลยนี่คันนี้ก็เกือบเกือบสามแสนน่ะ
ครับผม
นะครับ ใช้แล้วมันได้เหมือนใน YouTube ที่ดูมาไหมครับ
อ่าครับผมรู้สึกเซอร์ไพรส์ด้วยตอนหลังมีฟังก์ชันพิเศษให้ก็รู้สึก
เซอร์ไพรส์ด้วย
เออโอเคคุ้มค่า
โอเคเลยนะครับเพราะว่าคุณสุก็เป็นหนึ่งอีกคนหนึ่งนะครับ
ครับผม
ที่เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ว่าสงสัยว่าฟังก์ชันพิเศษคืออะไร วันนี้เลยได้รู้ละ
ครับ
ก็ชอบไหมครับ
ชอบมากครับ
อ่าเนาะแต่เราเรารู้กันเองดีกว่านะครับ
ครับ
โอเค ตอนท้ายนี้มีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมไหมครับ
ก็ อ่า ลองมาติดสัญญาณกันขโมยกันไว้ดีกว่าครับว่า อย่างน้อยเราเสียเงินสักนิดนึงก็ดีกว่า จะต้องเสีย อะไรทั้งคันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างที่มันคุ้มราคาอยู่
ครับ
ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ครับผม
เพิ่มอีก สามพัน กว่าบาท
ใช่ครับ
ป้องกันรถเราราคาเกือบ สามแสน
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ริ้วรอยต่างๆ ที่คนมานั่งนั่งรถเราบ้างมาบางทีเจอซ้ำร้ายที่ผมเคยได้ยินมาคือ นั่งไขว่ห้างสูบบุหรี่ในรถเราเลย นะครับ
ใช่
ถ้าเราติดสัญญาณกันขโมย มันก็จะร้องเขาคงไม่กล้านั่นเองนะครับอ่าโอเคยังไงวันนี้ทาง Run Alarm ก็ต้องขอขอบคุณคุณสุมากนะครับ ที่ให้เกียรติเลือกใช้บริการของ
ครับ
Run Alarm นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับกับ Big Bike นะครับ CB หกห้าศูนย์ F อยากหาสัญญาณกันขโมยคุณภาพนะครับให้กับรถลูกรักของเรานะครับ ลองติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ Run Alarm ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เก้า หก ห้า สาม หก นะครับหรือติดต่อผ่านทางไลน์ก็ได้นะครับ add ไอ ดี มาเลยพิมพ์คำว่า Run Alarm นะครับติดกันเลยนะครับ R U N Run นะครับแล้วก็ Alarm A L A R M นั่นเองนะครับ นึกถึงสัญญาณกันขโมยมอเตอร์ไซค์นึกถึง Run Alarm ขอบคุณครับ